ยินดีต้อนรับกลับสู่ MoterMuse แหล่งรวมเรื่องราวของรถยนต์รุ่นล่าสุด น่าตื่นเต้น และน่าหลงใหลจากทั่วโลก ถ้าคุณคือคนรักรถ เอส ยู วี หรืออยากรู้เรื่องราวเบื้องหลังการออกแบบ และเทคโนโลยีของยานยนต์ คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Toyota Fortuner รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถ เอส ยู วี ที่ครองใจผู้ใช้ทั่วโลกมาอย่างยาวนาน ด้วยความทนทานความน่าเชื่อถือและความสามารถรอบด้านทั้งลุยได้ทั้งถนนเรียบและทางวิบากแต่สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Toyota ได้ยกระดับไปอีกขั้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมรูปลักษณ์ใหม่ ที่ดุดัน และล้ำสมัยมากขึ้นด้านหน้ามีการออกแบบกระจังใหม่ พร้อมเส้นสายโครเมียมที่เด่นชัดมากขึ้น และเพิ่มความคมชัดให้เส้นสาย โดยรวมไฟหน้าเลดแบบใหม่ ใช้เทคโนโลยี Triple Beam ที่ให้แสงสว่างชัดขึ้น และเพิ่มเอกลักษณ์เฉพาะตัวกันชนหน้าปรับใหม่ ให้ลู่ลมยิ่งขึ้น พร้อมช่อง ไฟตัดหมอกที่ดูกลมกลืนลงตัวมองจากด้านข้างยังคงเส้นสายสูง และซุ้มล้อที่บึกบึนมาพร้อมล้ออัลลอย ขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้วตามรุ่นย่อยส่วนด้านท้ายมีไฟท้ายเลดดีไซน์เพรียวขึ้น ฝาท้ายมีเส้นสันเพิ่มมิติและสปอยเลอร์หลังคาที่ช่วยทั้งเรื่องสไตล์และการทรงตัว ภายในห้องโดยสาร Fortuner สองพันยี่สิบห้า ถูกยกระดับให้พรีเมียม และหรูหรามากขึ้น โตโยต้าใส่ใจ ในรายละเอียด และฟังเสียงผู้ใช้มากขึ้นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง นั่งสบายขึ้น ทั้งในระยะสั้น และระยะไกลเบาะคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางรุ่นสูงสุด มาพร้อมระบบระบายอากาศที่เบาะคู่หน้าแผงคอนโซล ใช้วัสดุสัมผัสนุ่มตัดด้วยลายโลหะด้านเพิ่มความหรูโดย ไม่ทิ้งความแข็งแกร่งตรงกลางติดตั้งจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสอง สาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเชื่อมกับชุดลำโพง เจ บี แอล เก้า ตำแหน่งในรุ่นท็อป ให้ประสบการณ์ฟังเพลงเต็มอารมณ์ ด้านเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย Fortuner รุ่นนี้เพิ่มจอแสดงผลคนขับแบบดิจิทัล ขนาด เจ็ด นิ้วปรับรูปแบบ การแสดงผลได้ตามต้องการมีแท่นชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่ง และระบบปรับอากาศที่เย็นทั่วถึง พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลังที่นั่งแถว สอง และ สาม สามารถพับราบได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระอย่างมากเหมาะกับทั้งการเดินทางและการใช้งานจริง ด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า ยังคงโดดเด่น ด้วยความแข็งแกร่ง และพร้อมลุยมีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบตามตลาดแต่ไฮไลท์คือเครื่องดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตรปรับจูนใหม่ ให้กำลังราว สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะที่ปรับการเปลี่ยนเกียร์ให้นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้นในบางตลาด ยังมีเครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร และ วี หก สี่จุดศูนย์ ลิตรสำหรับคนที่ต้องการความเงียบและแรงเรียบเนียน ความสามารถลุยทางวิบากยังคงจัดเต็ม ด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อปรับได้ สี่ ดับเบิลยู ดี ดิฟล็อกหลังระบบช่วยลงทางชัน และโครงสร้างตัวถังแบบ Body on Frame ที่ทนทานเป็นพิเศษ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้ขับนุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงแข็งแรงพอสำหรับเส้นทางสมบุกสมบันระยะความสูงจากพื้นราว สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ทำให้ข้ามสิ่งกีดขวางได้ง่ายมุมเงยมุมจากและความสามารถลุยน้ำยังคงน่าประทับใจ ด้านความปลอดภัย Fortuner สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense ในหลายตลาด ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลนระบบเบรกฉุกเฉิน พร้อมตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังเสริม ด้วยถุงลมนิรภัย เจ็ด จุดระบบเบรก เอ บี เอส และควบคุมเสถียรภาพนอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้จอดหรือเลี้ยวในที่แคบได้ง่ายขึ้น รุ่นย่อยมีให้เลือกหลายแบบตั้งแต่รุ่นพื้นฐานไปจนถึงรุ่นหรูสุดอย่าง Legender และ จี แอล Sport ที่โดดเด่น ด้วยดีไซน์สปอร์ต รายละเอียดสีดำเงา และฟีเจอร์พิเศษ รุ่น จี แอล Sport ยังมีช่วงล่างจุดสปอร์ตชุดแต่งเฉพาะ และวัสดุตกแต่งภายในที่เพิ่มความรู้สึกเร้าใจ เมื่อขับบนถนน Fortuner รุ่นนี้ให้ความรู้สึกนุ่มนวลและนิ่งมากขึ้น ระดับเสียงรบกวนลดลงชัดเจน เมื่อใช้ความเร็วสูงพวงมาลัยตอบสนองแม่นยำการส่งกำลังของเครื่องดีเซลต่อเนื่อง และแรงบิดต่ำ ทำให้เร่งแซงได้ง่ายขณะลุยทางวิบากกิโล และระบบควบคุมแรงฉุดทำงานร่วมกันได้ดีทำให้ปีนทางชันลุยโคลน หรือกรวดลื่นได้สบาย อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดีขึ้นในเครื่องดีเซล จากการปรับจูนและออกแบบแอโรไดนามิกใหม่สำหรับตลาดที่มีกฎควบคุมไอเสียเข้มงวดโตโยต้าก็ใส่ระบบไอเสียใหม่ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยไม่ลดสมรรถนะ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า คือตัวอย่างของการพัฒนา เอส ยู วี ให้ทันสมัย โดยไม่ทิ้งเอกลักษณ์เดิมมันยังคงแข็งแกร่งน่าเชื่อถือ และพร้อมผจญภัย แต่เพิ่มฟีเจอร์เทคโนโลยี และความสะดวกสบายที่คนยุคนี้ต้องการเหมาะทั้งกับครอบครัวคนรักการลุย หรือคนที่อยากได้รถที่โดดเด่นบนถนน โตโยต้าทำได้ดีในการผสมผสานความบึกบึน กับความหรูหราในเมืองรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นว่าคุณไม่ต้องเลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งรถคันเดียว สามารถพาคุณไปลุยป่าได้ และยังดูดีเมื่อจอดในย่านหรู แล้ว Fortuner สองพันยี่สิบห้า จะเป็น เอส ยู วี ที่ดีที่สุดในกลุ่ม หรือไม่คำตอบขึ้นอยู่กับคุณแต่จากมุมมองของเรามันเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะสร้างบนพื้นฐานความไว้วางใจ และสมรรถนะที่สั่งสมมาหลายสิบปี นี่ก็คือรีวิวเต็มของ Toyota Fortuner รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากติดตามรีวิวรถเปรียบเทียบ และเรื่องราวยานยนต์อีกอย่าลืมกดติดตาม MoterMuse และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในตอนหน้า